จากตอนที่แล้วคืนวันที่ 7 ธันวาคม พศ 2484 ทูตญี่ปุ่นได้ยื่นคำขาดต่อรัฐบาลไทย ในขณะที่กองเรือรบมหึมากำลังมุ่งหน้าสู่ชายฝั่ง พายุได้มาถึงแล้ว
เวลาประมาณตี 2ของรุ่งเช้า วันที่ 8 ธันวาคม ขณะที่คนไทยส่วนใหญ่ยังคงหลับสนิท ความมืดและเสียงเครื่องของอ่าวไทย ได้กลืนกินเสียงเครื่องยนต์ของเรือรบญี่ปุ่น ที่ทอดสมออยู่ห่างจากชายฝั่งเพียงไม่กี่กิโลเมตร การบุกเริ่มต้นขึ้นแล้ว ที่จังหวัดสมุทรปราการ เรือลำเลียงของญี่ปุ่น เท่าเกยตื้นอย่างเงียบเชียบ ทหารกองแรกเหยียบลงบนแผ่นดินไทย แต่ที่นี่ไม่ใช่สมรภูมิหลัก มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของปฏิบัติการที่ใหญ่กว่านั้นมาก
ตัดภาพลงไปทางใต้ ที่จังหวัดสงขลา ปัตตานี และนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์หลัก กองพลที่ 5 ของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น เริ่มปฏิบัติการยกพลขึ้นบกเต็มรูปแบบ ณ ชายหาดสงขลา สิบตำรวจเอกเหลื่อม ประเสริฐศรี ตำรวจท้องที่ผู้เข้าเวรยามในคืนนั้น สังเกตเห็นเรือขนาดใหญ่ผิดปกติในความมืด เขาและเพื่อนตำรวจอีกไม่กี่นาย ขี่จักรยานไปตรวจสอบ และสิ่งที่พวกเขาเห็น คือภาพที่น่าสะพรึงกลัว ทหารญี่ปุ่นในชุดเครื่องแบบเต็มยศพร้อมอาวุธครบมือ กำลังพายเรือเล็กเข้าสู่ชายฝั่งเป็นระลอก ตัดภาพลงไปทางใต้ ที่จังหวัดสงขลา ปัตตานี และนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์หลัก กองพลที่ 5 ของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น เริ่มปฏิบัติการยกพลขึ้นบกเต็มรูปแบบ ณ ชายหาดสงขลา สิบตำรวจเอกเหลื่อม ประเสริฐศรี ตำรวจท้องที่ผู้เข้าเวรยามในคืนนั้น สังเกตเห็นเรือขนาดใหญ่ผิดปกติในความมืด เขาและเพื่อนตำรวจอีกไม่กี่นาย ขี่จักรยานไปตรวจสอบ และสิ่งที่พวกเขาเห็น คือภาพที่น่าสะพรึงกลัว ทหารญี่ปุ่นในชุดเครื่องแบบเต็มยศพร้อมอาวุธครบมือ กำลังพายเรือเล็กเข้าสู่ชายฝั่งเป็นระลอก
เสียงปืนนัดแรกที่ดังขึ้น ไม่ใช่คำสั่งจากผู้บังคับบัญชา แต่เป็นปฏิกิริยาของคนไทยที่เห็นผู้รุกราน
ตำรวจกลุ่มเล็กๆ ที่มีเพียงปืนไรเฟิลไม่กี่กระบอก เปิดฉากยิงต่อสู้กับกองกำลังที่เหนือกว่าอย่างมหาศาล พวกเขาต่อสู้ไม่ใช่เพราะคำสั่ง แต่เพราะสัญชาตญาณของการปกป้องแผ่นดินเกิด การต่อสู้ที่สะพานสวภาและในตัวเมืองสงขลาเป็นไปอย่างดุเดือด ทหารจากกองพันทหารราบที่ 41 และชาวบ้านที่รักชาติเข้าร่วมการต่อสู้ เคียงบ่าเคียงไหล่กับตำรวจท้องที่ เสียงปืนและเสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วเมือง ปลุกชาวบ้านให้ตื่นขึ้นมาพบกับความจริงที่ว่า สงครามได้มาถึงหน้าบ้านของพวกเขาแล้ว ลงใต้ไปอีก ที่ปัตตานี การปะทะก็ดุเดือดไม่แพ้กัน กองกำลังญี่ปุ่นพยายามเข้ายึดที่ทำการไปรษณีย์และสถานีตำรวจ แต่ได้รับการต่อต้านอย่างหนักแน่นจากตำรวจสนามและชาวบ้าน บันทึกฝ่ายไทยเล่าถึงวีรกรรมของ ขุนอิงคยุทธบริหาร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี ที่นำกำลังเข้าต่อสู้อย่างกล้าหาญจนตัวตายในสนามรบ แต่สมรภูมิที่กลายเป็นตำนานแห่งการต่อสู้ในวันนั้น อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่อ่าวมะนาว ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบินน้อยที่ 5
สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือ มหากาพย์แห่งการต่อสู้ที่โลกต้องจดจำ ทหารอากาศไทยที่มีกำลังพลน้อยกว่ามาก ทั้งนักบิน ช่างเครื่อง และครอบครัวของพวกเขา จับอาวุธทุกชิ้นที่มีขึ้นต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นปืนกลอากาศที่ถูกถอดลงมาจากเครื่องบิน หรือปืนไรเฟิลประจำกาย เรืออากาศโทสานิตนวลมณีนำเครื่องบินขับไล่แบบฮอก3ซึ่งเป็นเครื่องบินปีกสองชั้นที่ค่อนข้างล้าสมัย ขึ้นบินต่อกรกับฝูงบินญี่ปุ่นที่ทันสมัยกว่า เขาต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรี แต่สุดท้ายก็ถูกยิงตก การสู้รบบนภาคพื้นดินกินเวลานานหลายชั่วโมง ทหารญี่ปุ่นที่มีกำลังและอาวุธเหนือกว่า ไม่สามารถทะลวงแนวป้องกันของกองบินน้อยที่ 5 เข้าไปได้โดยง่าย การต่อสู้ดำเนินไปจนถึงเที่ยงวัน ทหารไทยและครอบครัวสู้จนกระสุนแทบจะหมดคลัง พวกเขาสู้โดยไม่รู้เลยว่า ชะตากรรมของประเทศกำลังจะถูกตัดสินในห้องประชุมที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร ณ สมรภูมิอรัญประเทศ ชายแดนด้านตะวันออก ทหารญี่ปุ่นจากอินโดจีนฝรั่งเศส ได้เคลื่อนทัพข้ามพรมแดนเข้าสู่ประเทศไทย กองกำลังของไทยที่นั่น ซึ่งนำโดยพันเอกหลวงชำนาญยุทธศิลป์ได้ตั้งแนวรับและทำการต่อสู้อย่างแข็งขันเช่นกัน รุ่งอรุณของวันที่ 8 ธันวาคม จึงไม่ใช่รุ่งอรุณแห่งความสดใส แต่เป็นรุ่งอรุณที่อาบไปด้วยเลือดของวีรบุรุษที่ลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ พวกเขาคือทหารหาญ คือตำรวจ คือยุวชนทหาร คือชาวบ้านธรรมดา ที่แสดงให้โลกเห็นว่า คนไทยไม่ยอมให้ใครมารังแกง่ายๆ แต่ในขณะที่วีรบุรุษเหล่านี้กำลังสละชีพ นาฬิกาแห่งโชคชะตาก็กำลังเดินไปอย่างรวดเร็วที่กรุงเทพมหานคร และการตัดสินใจที่กำลังจะเกิดขึ้น จะทำให้การต่อสู้ทั้งหมดนี้ ต้องหยุดลง
อะไรเกิดขึ้นในห้องประชุมที่ทำเนียบรัฐบาล ติดตามได้ในตอนต่อไปของ 24 ชั่วโมงเปลี่ยนไทย กับตอนที่มีชื่อว่า โต๊ะประชุมชี้ชะตา สวัสดีครับ